ครับผมสวัสดีครับ มาดู tfr นะครับปีสามเจ็ดนะครับผม ครับตาเต็ม ครับ ครับชมภายนอกไปซะก่อนนะครับ ครับสีสดดีครับสี กับมีริ้วรอยครับนิดๆหน่อยๆนะครับผม ครับมีริ้วรอยนะครับของสีนิดๆหน่อยๆนะครับมีโบซีเรียสนะครับ อย่าซีเรียสครับ ยางยังเหลืออยู่ครับแม็กครับ ครับ มีกัน พร้อมครับกันขูดกันนี่ครับคัสซี่ครับคัสซี่งามนะครับทั้งสองเส้นนะครับคัสซี่ ครับบ่ต้องห่วงเลยครับเรื่องคัสซี่ครับพอเป็นทุกเอาไปใส่งานยาวๆนะครับรถคันนี้ ครับก็จะมีจุดบอดจุดเสียนะครับมีอยู่ ครับผมกับบ่แมนว่ามันสีดีเลยครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับพร้อมบรรทุกนะครับผม ครับกะชิมีนะครับนี่ครับฝาท้ายครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายออกโกงจังหน่อยครับรถคันนี้เพิ่นเอาไปบรรทุกงัวนะครับผม แต่ก็บ่ซีเรียสนะครับ บ่มีผลในการใช้งานนะครับผมครับก็ให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับผมสี อ่ามีช่วงนี้แหละครับฝากระโปรงแต่แต่หักบางนะครับ มันบางครับ ครับ บุ่มหน่อยๆครับ ครับสีสดดีนะครับผม ครับมาเบิ่งภายใน ครับแผงประตู นะครับผม ครับประมาณนี้นะครับภายในครับ กระเบาะ ครับระบบ ต่างๆนะครับผม ครับเบาะแคบ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่ง ระบบกระจกขึ้นลงได้หมดนะครับสองฝั่งนะครับภาษีเดี๋ยวดูภาษีครับ ภาษีเขาก็ขาด วันที่สิบสองมกราคมหกหกนะครับผมต่อปกตินะครับผม ต่อใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับผมสีรถกับสีก็ดูดีนะครับเอาไปใช้งานก็ ใช้งานได้ยาวอยู่หรอกครับ เครื่องนี่บ่ต้องห่วงครับแล่นเป็นร้อย ครับแล่นลงไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ระบบฟืนระบบไฟระบบอ่า ต่างๆนะครับ แต่ดังนะครับ ครับแอร์มีระบบนะครับผมไปเติมน้ำยาขาดว่าสีเย็นเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูระบบในการสตาร์ทเครื่อง ระบบไฟ นะครับ คาเกียร์ ครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ครับสตาร์ทง่าย ระบบไฟ ซ้ายออกขวาออกนะครับปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ครับเก้าสิบ เอช พี นะครับผมเครื่องเก้าสิบนะครับผมเครื่องเก้าสิบ บ่อายบ่ดันนะครับบ่อายบ่ดันนะครับผม ตาการเร่งดีนะครับผม กับ power ครับผม power ยางสายพาน นะครับสายพานว่าท่านได้ตั้ง ระบบฟืนระบบไฟโอเคออกครบครับผม ครับกับประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า tfr ปีสามเจ็ดนะครับผม ครับเครื่องดีครับระบบฟืนระบบไฟครบครับเอกสารพร้อมโอนนะครับผม ครับ ไฟสูงไฟต่ำออกปกตินะครับ ครับสตาร์ทง่าย ครับ สตาร์ทเทื่อเดียวนะครับผม บ่ยากนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับอ่า tfr นะครับปีสามเจ็ดนะครับผม ครับก็ขอจบการรีวิวนะครับผมสำหรับ tfr ปีสามเจ็ดนะครับผม ครับ power นะครับผมเบาสบายครับบ่มีหอนบ่มีสั่นบ่มีหอนนะครับผม ครับ ก็ นี่นะ ครับ ตัวเดิมครับเพจก็เป็นเพจเดิมนะครับผมมุดก็มุดเดิมนะครับผมรถเดิม ครับสติกเกอร์โรงงานนะครับผมสติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับ เจอรถขายของมาพอดีเลยครับพี่น้องเลย <laughs> อ่าครับผม ครับจบการรีวิวนะครับผมสำหรับอ่า tfr ปีสามเจ็ดนะครับ Power นะครับผมขับสบายวิ่งเป็นร้อยนะครับวิ่งเป็นร้อยได้สบายครับผม ครับขอจบการรีวิวเพียงส่ำนี้นะครับผมครับก็ขอฝากช่องไว้นะครับผมสำหรับเอคนบ้านๆนะครับผม ครับขอพี่ขอน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดในการรับชมนะครับคลิปดีๆจากเอคนบ้านๆนะครับ แนะนำสินค้า ครับดีๆของมือสองรถยนต์มือสองนะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผม ครับกับประมาณนี้นะครับผมครับจบการรีวิวครับผมสวัสดีครับ